แบบนี้ ให้ด้านริมฝั่งนี้อยู่เท่ากับจุดด้านริมด้านนี้ ด้านริมตรงนี้ให้อยู่เท่ากับตำแหน่งนี้ นะเราก็วางแบบนี้เลย นะ ให้เราวางแบบนี้เราจะได้ นะเราจะได้ออกมาแนวนี้นะคะแนวนี้นะ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ช่วงกลาง ล็อกไว้แนวนี้ นะแนวนี้ สังเกตด้วยนะคะตรงนี้ให้เท่ากันฝั่งด้านนี้ให้เท่ากันนะ ล็อกกึ่งกลางไว้เลย นะล็อก ตำแหน่งนี้นะคะ เย็บริมริม เย็บด้านริม เย็บด้านริมนะคะพี่อารีเอาเข็มหมุดออกก่อนนะ จับยึดผ้า ให้ฝั่งนี้เท่ากัน เย็บมาเลยไม่ต้องย้ำ เย็บมาเลย ปักเข็มช่วงปลายปลายแล้วเราก็หมุนนะหมุนมาทางนี้ วางด้านริมให้เท่ากัน มองเขาให้เท่ากัน แล้วก็เย็บนะคะ ถ้าผ้ามันยืดบางทีเราอาจจะต้องช่วยหาอะไรช่วยดันเขานิดนึงบางทีแบบเหมือนมันจะดันผ้าออกมาเดี๋ยวผ้าของเราจะยานนะคะ ล็อกไว้ประมาณนี้นะ ไม่ต้องย้ำ ยกตีนผีขึ้น ยกตีนผีขึ้นตัวนี้จะขยับออกไป องศาเดิมเลยนะ ให้เข็มปักตรงมุมวัดเข้ามาจากริมหนึ่งกระเบียดปักเข็มไว้ก่อน ปักเข็มไว้ก่อนนะคะ ปักเข็มไว้เลยตรงมุม เราจะเย็บยึดล็อกไว้ก่อนปักเข็มลงนะ ปักเข็มลงเรียบร้อยนะคะยกตีนผีขึ้น เข็มยังปักอยู่นะ ทีนี้ให้เรา หันผ้ามาแบบนี้ แบบนี้ก่อนนะ ให้ ให้ผ้า ที่เป็นข้างคอตรงนี้จะเป็นคอ ให้เขามาในแนวตรงหาเรา แล้วเราก็จับจับผ้าตัวนี้ ให้ริมข้างมาอยู่เท่ากับริมผ้าด้านนี้ จับให้เขามาอยู่แบบนี้ จุดอื่นเราเราไม่ต้องไป ไปไปดูนะคะ ดูแค่ตรงนี้พอให้เราหมุนมาแบบนี้ ให้เขาตรงกันก็พอแล้วเราก็เย็บทับนะคะเย็บทับมาให้ถึงประมาณจุดริมตัวนี้ นะเย็บมาก่อน เย็บห่างจากริมประมาณหนึ่งกระเบียดหรือว่าหนึ่งตีนผีก็ได้นะ ปักเข็มไว้ก่อนนะ ปักเข็มไว้ เสร็จแล้วให้เราหมุนผ้ามา แบบนี้หมุนคืนมา ตัดคลิปตรงตำแหน่งกึ่งกลาง ตรงนี้คือตำแหน่งกึ่งกลาง นะ ให้เราตัดคลิปในแนวตรงไปนิดนึงนะคะตัดลงไปนิดเดียว นิดเดียวไม่ต้องถึงเส้นเย็บนะคะ ไม่ต้องถึงหนึ่งกระเบียด ตัดนิดเดียวพอ ตัดนิดเดียว พอได้แบบนี้แล้ว ให้เราหมุนผ้ามาแบบนี้ เราจะเย็บย้อนคืนกลับมานะเย็บย้อนคืนกลับมา ให้อยู่กึ่งกลางนะเย็บย้อนเส้นเดิม กลับคืนมาให้อยู่ตรงกึ่งกลาง กึ่งกลางคอของเรานะ อ่าปักเข็มไว้ก่อน นะปักเข็มไว้แล้วทีนี้ให้เราหมุนผ้าตัวนี้นะคะอันนี้จะเป็นข้างคอนะ หมุนให้ผ้าที่เป็นผ้าคอเสื้อให้ให้อยู่ในแนวตรงแบบนี้ แล้วเราก็จับผ้าตัวนี้ ผ้าตัวนี้ หมุนมานะคะหมุนมาหาจุดนี้ เราหมุนยกตีนผีขึ้นก่อนแต่เข็มต้องปักไว้นะเข็มปักไว้เราหมุนเฉพาะตัวผ้านะ หมุนตัวผ้าให้ริมกับริมอยู่ด้านเดียวกันนะคะเราก็จัดระเบียบ จัดระเบียบให้เขาเท่าๆกันนะ แล้วก็เย็บออกมาฝั่งด้านนี้ประมาณหนึ่งนิ้วเย็บล็อกออกมาประมาณหนึ่งนิ้ว ห่างจากริมประมาณหนึ่งกระเบียด ล็อกไว้แค่นี้ก่อน เรากลับด้านผ้าให้ด้านในอยู่ด้านนอกนะคะ เราจะมาโพ้งรอบคอวีของเรา จุดเริ่มต้นให้โพ้งช่วงตำแหน่งนี้นะคะตำแหน่งนี้นะให้เราปัดผ้าส่วนอื่นๆออกไปให้หมดเลย วางชิ้นคอเสื้อเอาไว้ด้านบน ยกตีนผีนะยกตีนผี จับ เน้นช่วงนี้ก่อน ยกตีนผี ให้ริมผ้าฝั่งด้านนี้อยู่ชิดกับใบมีดนะอยู่ชิดกับใบมีด อันนี้พี่รีหนีบไว้แล้วนะคะเอาตีนผีลงแล้วก็หนีบไว้แล้วจับกึ่งกลางของคอหลัง ดึงให้ตัวผ้าและตัวคอเท่ากันให้เขาเท่าๆกันแล้วเราก็จับล็อกจับล็อกช่วงกึ่งกลางนะกึ่งกลางโดยประมาณนะจับล็อกเสร็จฝั่งนี้เราปล่อยไปก่อนปล่อยเพื่อจะเอามือของเราไปจัดระเบียบจุดอื่นๆนะคะแต่อันนี้พี่รีไม่ปล่อยยังจับอยู่แบบนี้นะ ต่อมาริมผ้าเราก็จัดให้เขาเท่าๆกันนะจัดเขาให้เท่ากันนะ ทีนี้โพ้งได้เลยเวลาโพ้งเราจะดึงผ้าเล็กน้อย ดึงผ้าเล็กน้อยเพื่อให้ตัวผ้าและตัวคอเท่ากัน ริมผ้าให้ชิดใบมีด นะคะเย็บมาเรื่อยๆพอใกล้ถึงจุดที่เราจับเมื่อกี้นะคะพี่รีก็ปล่อยพอปล่อยเสร็จเรามาจับที่กลางคอหลังตำแหน่งนี้นะกลางคอหลังเราก็เหมือนเดิมเวลาเย็บดึงผ้าเล็กน้อยดึงผ้าแล้วก็จัดระเบียบผ้าให้เขาเท่าๆกัน แล้วเราก็โค้งได้เลย เปิดเปิดดูด้วยนะเผื่อบางทีผ้าของเรามันม้วน พอใกล้ถึงจุดกึ่งกลางหรือตำแหน่งที่เรากลัดเข็มหมุดให้เราเอาออกได้เลย อ่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะเหลืออีกครึ่งหนึ่งจากกลางหลังมาหาจุดที่เป็นจุดกลางหน้านะคะเหลือข้างหนึ่งแบบนี้นะ เราก็ดึงดึงตัวคอกับตัวตัวเสื้อให้เขาเท่าๆกันตอนนี้เขาไม่เท่านะเราก็จัดระเบียบให้วางเขาให้เท่ากันแล้วเราก็ดึงดึงเล็กน้อยนะพอดึงเล็กน้อยพอเขาเสมอกันแล้วก็ค่อยจับยึดล็อกช่วงกลางนะช่วงกลางก็คือช่วงนี้มาหาตรงนี้แบ่งครึ่งคือมองด้วยสายตาจับไว้แล้วก็มือนี้ปล่อยได้ แล้วเราก็ค่อยๆมองแล้วก็จัดระเบียบไปด้วย มือนี้พี่รียังคงจับจับผ้าอยู่ตลอดเลยนะไม่ได้ปล่อย จับผ้าอยู่ ตะเข็บด้านไหล่ให้เราล้มไปทางชิ้นหลังเสมอ ข้างไหนชิ้นหลังให้ล้มไปทางชิ้นหลัง ของพี่รีฝั่งด้านนี้คือชิ้นหลังนะคะพี่รีก็ปัดไปทางนู้นเลย นะพอมาถึงจุดที่เราจับเราก็ปล่อยได้เลยปล่อยทีนี้เรามาล็อกนะคะดึงฝั่งนี้ต่อ จับผ้าให้เท่าๆกัน ตำแหน่งนี้ให้เราโค้งตัดมาทางนี้เลยนะคะก็คือโค้งตรงมาเลย โค้งตรงมาเลย มาเลย